สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมจุนพันล้านนะครับ คลิปนี้ขอแนะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน ซึ่งเป็นพิมพ์นิยมทั้งสององค์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ถูกสร้างขึ้นมา และก็ถูกแต่งเนื้อให้เป็นพระเก่าและดูให้สวยงามนะครับ ทั้งสององค์นี้ทุกท่านคิดว่าองค์ไหนเป็นพระแท้ องค์ไหนเป็นพระปลอมที่ถูกทำผิวและเนื้อขึ้นมาครับ องค์ที่หนึ่งหรือองค์ที่สองกันครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ค่อยๆพิจารณาและดูเนื้อหาพิมพ์ทรงและคราบสนิมกันดีๆนะครับ นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยมทั้งสององค์นะครับ ที่มีเนื้อหาจัดจ้านและคราบผิวพรรณที่สวยงาม ทั้งสององค์นะครับดูองค์ที่หนึ่งนะครับ ผิวพรรณและก็พิมพ์ทรงเป็นยังไงกันบ้างครับ แม้พระองค์นี้จะมีจมูกที่สึกไปนะครับ ดูตรงจมูกให้ดีๆนะครับ แต่ก็เป็นพระที่ทำพิมพ์ทรงและก็แกะพิมพ์ทรงได้สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้มีพระฝีมือ พระเลียนแบบพระเก๊พระปลอมออกมามากมายนะครับสำหรับรูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี้นะครับ นี่นะครับ เรามาดูฝั่งนี้เปรียบเทียบบล็อกพิมพ์ทรงและก็คราบสนิม และความชัดเจนของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน แห่งวัดบางคลานกันให้ดีๆนะครับ พิจารณาจากพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน ดูตำหนิพิมพ์ทรงกันตรงไหนครับ ก็คือดูตรงเส้นจีวรเส้นแรกและก็รอยสี่เหลี่ยมใต้หัวเข่าของหลวงพ่อเงินนะครับ มีความคมชัดและลึกนะครับ แต่ปัจจุบันใช้ดูไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเราต้องดูคราบสนิมความเก่าของพระเป็นหลักด้วยนะครับ ดังเช่นด้านนี้นะครับ องค์แรกก็จะมีรอยตะเข็บที่เกิดจากการประกบของหุ่นเทียน หรือที่เราเรียกว่าเบ้าประกบนั้นครับ แล้วก็เททองเหลืองลงไปนะครับ ก็จะมีตำหนิจากการแกะหุ่นเทียนนะครับ และเป็นเบ้าประกบนี่เองครับ ซึ่งใช้เป็นการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนองค์ที่สองจะไม่มีรอยตะเข็บแล้วนะครับ เพราะถูกแต่งตะไบให้เรียบร้อยและสวยงามนะครับ และเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ของพระทั้งสององค์นะครับ ท่านทั้งหลายคิดว่าองค์ไหนเป็นองค์แท้ องค์ไหนเป็นองค์ปลอมครับ หรือเป็นพระเลียนแบบกันแน่ครับ ดูกันดีๆนะครับ องค์แรกมีเนื้อหาและเส้นสายของจีวรก็ชัดเจนดีนะครับ และมีคราบของสนิมที่เก่าดูดี แบบพระรูปหล่อทั่วไปนะครับ เรามาดูองค์ที่สองกันนะครับ ด้านหลังที่เป็นเส้นจีวรนะครับแม้จะมีเส้นสายและร่องรอย หรือริ้วรอยของจีวรไม่ชัดเจนเหมือนองค์แรก แต่ว่าเส้นจีวรหรือบล็อกพิมพ์เขาได้มาตรฐานและถูกพิมพ์ทรงกว่าพระองค์แรกนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เส้น จีวรทั้ง3เส้นด้านบนที่เราสามารถชี้ว่าเป็นพระแท้หรือพระปลอมได้นะครับ ผิวพรรณวรรณะของพระองค์ที่สองถูกแบบต้องที่เขาเล่นกันนะครับ ก็คือเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ หรือว่าเป็นผิวนิยมของพระรูปหล่อ ของหลวงพ่อเงินที่เซียนทั่วไปเขาเล่นเขาหากันนะครับ หรือใช้เป็นเกณฑ์วัดพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานเลยก็ว่าได้นะครับ ที่จะมีโทนหรือเนื้อหาผิวพรรณเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องเป็นเหลืองอมเขียว จะได้รับการยอมรับจากพวกเซียนต่างๆ ก็จะเป็นผิวพระประมาณนี้นะครับ เรามาดูมุมนี้กันบ้างนะครับ ลองสลับพระดูกันนะครับ ว่าท่านจะจำพระได้ไหมครับ องค์แรกเราก็จะเห็นรอยตะเข็บนะครับ ซึ่งเป็นตำหนิที่เกิดขึ้นจากการเป็นบล็อกประกบหรือเบ้าประกบนั่นนะครับ ส่วนองค์ที่สองก็ไม่มีนะครับ ด้านนี้เพราะถูกแต่งตะไบให้สวยงามแล้วนะครับ และเรามาดูตรงเศียรของหลวงพ่อนะครับ เศียรของหลวงพ่อเขาจะ slope นะครับ จะไม่กลมมนนะครับ ด้านนี้จะไม่เห็นว่า ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นพระที่เป็นพิมพ์รูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ ซึ่งเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เราใช้สังเกต ดูหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับว่าองค์แรกจะไม่ slope นะครับ ส่วนองค์ที่สองจะ slope นะครับ และเรามาดูฐานด้านล่าง องค์แรกจะมีรอยตะเข็บนะครับ ส่วนองค์ที่สองจะไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ก็มีรอยแต่งตะไบเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเราจะดูแค่พิมพ์ทรงอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องดูความเก่าและ ผิวพรรณวรรณะของพระเป็นหลักด้วยนะครับ เพื่อใช้ประกอบในการดูและพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมแห่งวัดบางคลานนี้ให้ถูกทางและถูกต้องนะครับ อย่างเช่นมุมนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นสังคติทั้งสององค์ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเกิดจากการแกะพิมพ์ทรงและลอกเลียนแบบพิมพ์มานะครับ และมีการทำเนื้อและคราบผิวสนิมให้ดูเก่า และมีการตกแต่งพิมพ์ให้สวยงามแบบพระเก่านะครับ ส่วนองค์ที่สองนี้ มีการแต่งตะไบพระให้สวยงามแบบฉบับของพระ พิมพ์นิยมที่เขาเล่นเขาหากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวรรณะของผิวและคราบสนิมที่เขาเล่นเขาหากันแล้ว ถือว่าองค์ที่สองถูกหลัก แบบนิยมของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยมนี้นะครับ และทุกท่านที่ดูคลิปนี้มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ซึ่งผมเชื่อว่าความคิดเห็นของ ทุกท่าน อาจจะไม่เหมือนกับผมนะครับ บางท่านก็บอกว่าองค์ที่หนึ่งเป็นพระแท้ บางท่านก็คิดว่าองค์ที่สองเป็นองค์แท้เช่นเดียวกับผมนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ และเรามาดูฐานของพระนะครับ องค์แรกจะมีช่อเล็กและมีการตกแต่งตะไบ เพื่อให้พระ ตั้งได้และวางได้นะครับ ส่วนองค์ที่สองก็จะเป็นช่อใหญ่นะครับ แต่ก็มีการตัดช่อและแต่งตะไบให้สวยงามนะครับ เพราะพระรูปหล่อก็เกิดจากก้านช่อ ที่เทหุ่นเทียนลงไปนี่แหละครับ บางองค์ก็จะเป็นช่อใหญ่ บางองค์ก็จะเป็นช่อเล็กนะครับ ซึ่งพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินถ้าเกิดจากฝีมือของช่างหล่อที่กรุงเทพก็จะมีก้านช่อที่ใหญ่ และตัดแต่งตะไบให้สวยงามนะครับ แต่บางครั้งถ้าเป็นฝีมือชาวบ้านก็จะมีก้านช่อที่เล็ก และมีการตัดแต่งตะไบนะครับ ก็ดูและพิจารณากันให้ดีนะครับ ว่าพระองค์ไหนเป็นพระฝีมือ พระเลียนแบบ พระปลอม พระเก๊ และแต่งผิวพรรณและคราบสนิมพระให้ดูเก่า ทุกท่านที่ดูแล้วก็พิจารณากันให้ดีๆนะครับ เมื่อเราเจอแล้วจะได้ไม่หลงทางกันนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำพระสององค์นี้นะครับ เป็นองค์ครู เพื่อได้มาศึกษาร่วมกันกับผมจุน พันล้านนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลาย ไม่มากก็น้อยนะครับ ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย และขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกท่าน จากผมจุน พันล้าน สวัสดีครับทุกท่าน